สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดียามเช้านะครับ
ค่ะ ค่ะต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการธรรมในใจนะคะดิฉันเพชรีพรหมช่วยค่ะ
ผมสมฤทธิ์ลือชัยครับ
ค่ะแล้วก็นี้ทางรายการของเรานะคะก็ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะคะจากรองศาสตราจารย์สุชาวพลอยชุมนะคะอาจารย์สุชาวนั่นเองนะคะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
แต่ว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะเราจะพูดคุยกับอาจารย์นะคะ
ครับ
อาจารย์สุชาวเนี่ยเป็นอาจารย์ที่มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากเลยนะคะอ้ายแล้วก็กว่าจะเชิญอาจารย์มาได้เนี่ยเรียกว่าเราก็ต้องทำบุญกุศลไว้เยอะพอสมควร
ฮะ ถึงได้ช่วงชิงมาได้
นะคะ
<laughs>
คือหลายวันก่อนนะคะแบมได้ไป
ครับ
กราบอาจารย์วศินอินทสระนะคะซึ่งก็อย่างที่ทราบกันเอาไว้นะคะเวลาเรามีข้อสงสัยอะไรก็แล้วแต่นะคะในเรื่องของธรรมะ
ครับ ครับ
เราอยากจะให้ มีเรียกว่าคำอธิบายที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วก็ไปกราบท่านอาจารย์หรือไม่โทรศัพท์อาจารย์ก็เมตตาเรานะคะ
ครับ ครับ
ก็ได้พูดคุยเนี่ยหลายเรื่องด้วยกัน
ปีนี้ได้ธรรมะอะไรมา
โอ้โหนี่สุดยอดมากเลยสำหรับท่านใดที่อยากจะอายุ
อ๋อเหรออาจารย์ให้สูตรอายุยืนเหรอ
ยืนยาว ใช่ค่ะสูตรง่ายมากเลยนะ
เอาฟังหน่อยสิครับอายุยืนเอาฟังหน่อยนะฮะ
ค่ะก็คือว่าเหตุที่ทำให้เราอายุยืนนะคะมีอย่างนี้ค่ะก็คือหนึ่งทำในสิ่งที่เหมาะสมแก่ตน
ครับ
พูดเป็นภาษาไทยภาษาชาวบ้าน
ภาษาชาวบ้าน
นะคะทำในสิ่งที่เหมาะสมแก่ตนก็ต้องดูว่าตนเนี่ยอะไรบ้างที่เหมาะสมนะไม่เหมาะสมห้ามทำนะแล้วก็รู้จักประมาณนะคะเช่นในเรื่องของอาหารเราก็ต้องรู้ว่าอาหารอะไรเนี่ยที่เหมาะสมกับเรานะคะ
ครับ รู้จักประมาณนะฮะ
แล้วก็สามก็คือบริโภคในสิ่งที่ย่อยง่าย นะคะ
ครับ
สี่รู้จักการเวลาที่ทำกิจต่างๆห้าไม่มักมากในกามคุณ ค่ะจบ
ได้5ข้อ
และถ้าเกิดว่าอยากจะอายุสั้นทำในสิ่งตรงกันข้าม
ครับ
ก็คือว่าต้องมาดูตัวเองทั้งหมดนะคะว่าเราเนี่ยเหมาะสม อะไรบ้างอะไรที่เหมาะสมกับเรา
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับอันนี้ก็เป็นสูตร
แล้วเดี๋ยวต่อไป เราก็จะได้จีบอาจารย์สุชาวนะคะเวลามีเรื่องอะไรเพราะท่านก็เป็นปราชญ์ในทางธรรมเหมือนกัน
นะครับ เราจะได้ขอสูตรบ้าง
ค่ะ
สูตรอายุยืนมาสูตรอายุยืนเราได้แล้วต่อไปสูตรทำให้ดูหนุ่มสาวอะไรอย่างเงี้ยนะแหม่มเดอนะขอสูตร
คุณผู้ชมที่ชมอยู่นะเดี๋ยวลองทายอายุอาจารย์ดูนะคะว่าอาจารย์เนี่ยนะอายุเท่าไหร่นะคะ
นะเดี๋ยวเราปิดไปก่อน เอาละครับผมก่อนที่เราจะไปคุยกับอาจารย์สุชาวครับผมมีพระพุทธเจ้าในสายตานักปราชญ์โลกวันนี้เป็นเรื่องของ ความภูมิใจที่แท้จริงนะครับวันนี้เป็นคำพูดของดีวานีสิงหะนะซึ่งเป็นอดีตเลขาธิการสมาคมมหาโพธิ์ท่านเขียนไว้ในหนังสือวิถีชีวิตแบบพุทธนะครับท่านบอกว่าอย่างนี้ว่า ศาสนาหรือวิถีชีวิตไม่ใช่ตัดสินกันเพียงด้วยเรื่องของสัจจะที่อ้างกันเท่านั้น แต่ด้วยการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในตัวของศาสนิกเองด้วย ตลอดเวลาที่มีการทดสอบเช่นนี้ พระพุทธศาสนามีบันทึกถึงความสำเร็จที่พวกเราภาคภูมิใจได้อย่างแท้จริงนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าเวลาเราพูดถึงศาสนาแต่ละศาสนาเรามักจะเถียงกันว่า ของฉันเป็นสัจจะเป็นหลักคำสอนสำคัญของฉันเป็นอย่างนี้เถียงกันนะฮะเถียงกันในเรื่องแต่เขาบอกอันนั้นไร้สาระดูที่ตัวของพุทธศาสนิกเองคนที่นับถือเองว่ามีการเปลี่ยนแปลงดีขึ้นไหม
อืม
ผมว่าอันนี้สำคัญมากนะ
ค่ะ
ผมก็พูดคล้ายๆอย่างนี้ผมบอกว่าขออภัยนะอาจารย์สุชาวผมใช้คำว่าเวลาพูดกับชาวบ้านบอกว่าถ้าคิดว่าพุทธมีประโยชน์จริงต้องเปลี่ยนสันดานเราได้
อื
ครับ
ม
คือหมายความว่าเราเคยทำอย่างนี้คำว่าสันดาน
ค่ะ
อืม
นี่มันคุมทั้งพูดกระทำหมดเลยนะคิดพูดกระทำ
ทุกอย่าง ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเรายังแบบเดิมอยู่เนี่ย แสดงว่าคุณไม่ได้ปฏิบัติ ถ้าปฏิบัติต้องเปลี่ยนผมก็ใช้คำแบบชาวบ้าน
อืม
มันแรงดีนะครับแล้วก็คิดว่าคงน่าจะถูกเพราะมาอ่านนี่มันน่าจะใช่ตรงกันนะฮะ
ค่ะค่ะและตัวอาจารย์เองนะคะอาจารย์ก็เรียกว่าเป็นอาจารย์มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะเลยเคยใช้คำแบบอาจารย์สมฤทธิ์บ้างไหมคะ
ครับ
<laughs> อา
<laughs> เพราะว่า
จารย์ใช้แบบนี้ไหม
ครับคือความจริงคำว่าสันดานไม่ใช่คำหยาบ
ฮะ
เป็น
ผมว่าในบาลีก็ใช้นะฮะ
ใช่ใช่
นะครับ
บาลีก็คือไม่ใช่คำหยาบ
อ๋อไม่ใช่คำหยาบเหรอคะ
ครับ
สันดานหมายถึงสิ่งที่เราสั่งสมมานาน
ครับ
เพราะฉะนั้นสันดานดีก็ได้สันดานเลว
อืม
เออฮะเออ
ก็ได้นะครับ เป็นคำกลางๆ
โอ
นะครับคำว่าสันดานคำว่าวาสนาคำว่า
้
อุปนิสัย
ค่ะ
ฮะ
นิสัย เป็นคำกลางๆ
อ่า
ใช้ดีก็ได้ใช้ชั่วก็ได้
อ๋อก็คือว่าเรามาเติมกันเองใช่ไหมคะว่าคนนี้
ครับ ใช่
นิสัยดีหรือไม่ดีแต่ว่าเขาอุปนิสัยเนี่ยเป็นคำกลางๆ
ครับ ครับ
สันดานก็เป็นคำกลางๆเรามาเติมเอาเองหลังจากที่ว่าคบหาคนคนนั้นแล้ว
ครับ อืม
ว่าเขาเป็นยังไง
อืม อืม
คืออันนี้น่าจะเป็นเรื่องของคนไทยที่ไปเลือกเอาคำเหล่านี้มาใช้แล้วก็กำหนดความหมายเอาเอง
อ๋อ
โดยไม่ได้รักษาความหมายเดิมไว้ อย่างเช่นคำว่าวาสนาเหมือนกันก็เป็นคำกลางๆ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ไม่ได้หมายถึงต้องดีเท่านั้นวาสนาเลวก็ได้เพราะวาสนาก็หมายถึงสิ่งที่เราอยู่กับมันมาเป็นเวลานาน
เออ ส่วนมากเรามองไปทางดีอย่างเดียวเนาะ
ทางดีนะคะ
เออใช่ใช่
วาสนาจริงๆวาสนาเลวก็มี
ใช่
เห็นไหมแม่
ใช่
เพราะไปอยู่กับคนไม่ดี
เออ
วาสนาเลยเลว
ใช่
เราเลยมีวาสนาต่อกันใช่ไหมคะเราว่าเราบอกโอ้ยนี่เรา
อืม ใช่ ใช่
คือเลวต่อกันไง
สองคน
ครับ ครับ
คือเลวกับเลวทั้งคู่อยู่ด้วยกันก็เลยวาสนาเลวทั้งคู่
ใช่
ใช่อาจารย์ค่ะเวลาถ้าเราตีความหมายผิดไปบางทีเนี่ยเราก็สับสน
ครับ อืม ใช่
ในชีวิตเหมือนกันนะคะว่าตกลงเราเป็นคนดีหรือไม่ดีเพราะว่า
อืม อันนี้ผมว่าก็เป็นปัญหาอันหนึ่งสำหรับ คนไทย ชาวพุทธไทยนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าคนไทยเนี่ยไปเอาภาษาพุทธศาสนามาใช้ในความหมายที่มันไม่ตรงกับความหมายเดิม
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นพอไปเจอของจริงเข้านี่เลยชักงง
อ่า
อ่า
นะครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
งงเลยว่าตกลงเนี่ยมันคืออะไรกันแน่มีอย่างนี้ด้วยเหรออะไรอย่างนี้นะคะ
ครับงง ใช่ ครับ อืม
อาจารย์เองก็เป็นอาจารย์ที่สอนในเรื่องของ พุทธศาสนาที่
มหามกุฏฮะวัดบวร
มหามกุฏ อ๋อสอนที่วัดบวร
นะฮะ
ตอนนี้อยู่ที่ศาลายา
ตอนนี้ย้ายไปอยู่ศาลายานะฮะ
ครับ
ค่ะค่ะ มีคนลูกศิษย์ลูกหามาสนใจมาเรียนเยอะไหมคะอาจารย์
ถ้าเรามองในภาพรวมนะครับตอนนี้ต้อง บอกว่าทั้งมหามกุฏมหาจุฬานี่ นิสิตนักศึกษานี่เป็นฆราวาสมากกว่าพระ อันนี้ก็น่าจะสะท้อนให้เห็นถึงว่าคนไทยก็มีความสนใจเกี่ยวกับพุทธศาสนากันมากขึ้น
อืม ครับ
โยมมากกว่าพระหลายเท่าเลย
อืม
นะครับแล้วคนที่ไปเรียนวิชาเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็เป็นคนในวัยทำงาน
ครับ
แล้วก็หลายๆท่านก็ อาจจะพ้นจากวัยทำงานไปแล้วก็ได้
ค่ะ
อืม
ก็แสดงว่าไปเรียนเพื่อ รู้เพื่อเอามาใช้เพื่อเอามาปฏิบัติไม่ใช่เรียนเพื่อเอาไป
ครับ
ทำมาหากินหรือทำอาชีพอะไร
อ่า
อาจารย์เคยคุยกับลูกศิษย์บ้างไหมคะว่า <laughs> ทำไมเขาถึงแบบสนใจมาเรียนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เวลาเรียนพุทธศาสนาในชั้นมัธยม
ครับ
ภาคบังคับหรืออะไรเนี่ยนะคะ
ครับ
เราไม่ค่อยอยากจะเรียนนะคะอาจารย์
ครับ ความจริง ที่ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ที่ไม่ค่อยอยากเรียนเนี่ยเพราะว่า เรียนแล้วไม่เข้าใจ เรียนที่ไม่เข้าใจแล้วก็อาจจะมาจากผู้สอนเองอาจจะมีวิธีการถ่ายทอดและวิธีสอนไม่ค่อยจะเหมาะกับเขาเท่าไหร่นักจริงๆ คนเราจะสนใจอะไรเนี่ยมันก็น่าจะเป็นเพราะว่าเขาเห็นคุณค่า เห็นประโยชน์
ค่ะ
อืม
เขาจึงสนใจเพื่อจะ ติดตามเพื่อจะเรียนรู้เพื่อจะเอาไปใช้อะไรประมาณนั้นนะครับ
แสดงว่าคนหมายความว่าในเรื่องศาสนาเนี่ยความสนใจเนี่ยปัจจุบันในเมืองไทยถ้าพูดอย่างนี้ได้ไหมครับว่าฆราวาสจะมีมากกว่าพระ
อืม ครับ
ในแง่การศึกษาปริยัติ
เพราะจำนวนพระก็น้อยกว่าพระน้อยกว่าฆราวาสอยู่แล้วนะ
นั่นแหละฮะ
<laughs> ใช่
ขออนุญาตอาจารย์ขออนุญาตแหม่มนิดนึงนะเรายังไม่ได้แนะนำอาจารย์สุชาวนะผมขออนุญาตอาจารย์สุชาวเนี่ยเป็นคนราชบุรีและท่านก็บวชมาตั้งแต่เด็กนะฮะอยู่เป็นศิษย์วัดบวรและท่านก็เรียนทางโลกทางธรรมนะฮะแล้วก็เป็น
ครับ
เคยเป็นเลขาสมเด็จพระสังฆราชสมัยตั้งแต่ท่านเป็นครองสมณศักดิ์พระศาสนโสพล
โสพล
ใช่
นะครับแล้วก็
ครับ
ท่านอาจารย์ก็ศึกษาลาเพศแต่อาจารย์ก็ยังทำงานอยู่ใกล้รับใช้ใกล้ชิดสมเด็จพระสังฆราชนะฮะแล้วก็ทำงานทางพระพุทธศาสนาเป็นอาจารย์สอนอย่างที่แหม่มได้ถามเมื่อกี้นะฮะ
ครับ
ค่ะ
สอนที่มหามกุฏนะฮะแล้วก็เห็นว่าสอนที่อยู่ที่เกษตรมหาลัยอื่นอีกนะฮะ
เกษตร
ครับ
ทั้งหมดทั้งปวงก็ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของพุทธศาสนานะฮะอันนี้คือประเด็นที่ก็เลยเชิญอาจารย์มาและที่สำคัญก็คือ
ใช่
อาจารย์เนี่ยที่แหม่มทักไว้เมื่อกี้นะ
ว่า
อาจารย์อายุมากแล้วอ่ะนะครับขออนุญาตอาจารย์นะฮะแต่ว่ายังดูสดใสไงธรรมะทำให้เรา
ค่ะ ใช่
Young at Heart นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มันคงจะออกหมดเลยใช่ไหมผมว่าน่าจะมีส่วนนะจิตกับกายเนี่ยนะฮะ
ความจริงพระพุทธเจ้าท่านก็สอนไว้แล้ว
ค่ะ
ท่านบอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับจิต จากความคิดมันก็แปลออกมาเป็นพฤติกรรม จากสิ่งที่มันอยู่ข้างในก็แสดงออกมาเป็นอาการภายนอกอะไรใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าจิตดีสักอย่างทุกอย่างมันก็ดีด้วย
ค่ะ
แต่ทีนี้ก็ไม่ได้หมายความว่า ไม่ต้องไปสนใจร่างกายมันก็ไม่ใช่ก็หมายความว่าทุกอย่างมันต้องสัปปายะอย่างที่ว่าเนี่ย <laughs> มันต้องพอดีพอเหมาะพอสมแล้วมันก็จะเป็นไปตามธรรมชาติของมัน
อ๋อ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่มีจิตใจแบบเบาสบายนี่ทุกอย่างมันก็เบาสบายไปด้วย
ค่ะอยากเป็นอย่างนั้นนะคะอาจารย์
ครับ
อาจารย์มีสูตรไหมคือหมายความว่าเวลาเราพูดเนี่ยนะมันง่ายอันนี้พูด
<laughs> ค่ะ
ครับ
จริงๆนะ
เออ
ครับ
มนุษย์เป็นทุกข์มีอยู่สองเรื่องหนึ่งสิ่งที่คาใจ
อืม
คืออดีตเนี่ยยังไม่หายไปจากใจคา
ครับ
ค่ะ
อยู่งั้นน่ะ
อืม
ครับ
กับสองสิ่งที่ยังไม่มาถึงคือกังวล
ค่ะ
อืม
อย่างโน้นอย่างนี้
ครับ
อาจารย์ครับตอนที่เราฝึกใหม่ๆเนี่ยพระก็บอกว่าทิ้งมันไป
อืม
อืม
แต่มันทิ้งยังไงอ่ะมันคาอยู่อย่างเนี้ยแล้วมันก็กังวลอยู่อย่างเงี้ยอาจารย์จะทำยังไง
อืม ครับ
มีสูตรมีเทคนิคอย่างนี้ไหมครับ
อืม ครับ ความจริงก็ไม่ใช่สูตรของผมหรือสูตรส่วนตัวนะครับ
ค่ะ
ความจริงพระพุทธเจ้าท่านก็สอนว่าที่เราพูดกันง่ายๆว่าปล่อยหรือวาง โดยเฉพาะสิ่งที่มันไม่ดีหรือไม่มีคุณค่านี่ทำไมเราจะต้องไปยึดหรือเอามาเก็บไว้ในใจไว้เก็บไว้ในชีวิตของเราเราก็ควรจะปล่อยหรือวางมันวิธีที่จะปล่อยหรือวางก็คือคิดถึงคุณถึงโทษของมันว่าถ้าเผื่อสิ่งนี้เราเก็บไว้นี่ มันให้ประโยชน์อะไรกับเรา
อืม
ถ้าเราปล่อยมันไปหรือวางหรือไม่ไปต้องวิตกกังวลกับมันนี่มันน่าจะให้คุณค่าให้ประโยชน์อะไรกับเรา
อืม
เพราะว่าสิ่งที่มนุษย์โดยทั่วไปจะยึดจะเอาหรือจะทำนี่ มันก็ต้องเป็นสิ่งที่ เห็นว่ามีประโยชน์มีคุณค่าต่อชีวิตต่อตนเองเท่านั้นแหละเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดถึง
ค่ะ
ประโยชน์ถึงโทษของสิ่งต่างๆแล้วนี่การที่เราจะปล่อยสิ่งที่มันไม่ดี เลือกเอาเฉพาะสิ่งดีๆนี่มันก็น่าจะไม่ลำบาก
ค่ะแต่คนส่วนใหญ่จะไปคิดถึงไม่ค่อยคิดถึงเรื่องของประโยชน์ และโทษ
ก็นั่นดิ
ค่ะ
เนี่ยผมว่าเป็นประเด็นที่พระเจ้าท่านชี้ไว้อย่างสำคัญเลย คือถ้าเราไม่เห็นคุณไม่เห็นโทษนี่นะครับโอกาสที่เราจะทิ้งหรือเอาหรือเก็บนี่มันก็ยาก
ค่ะ
แล้วยิ่งไปเห็นโทษในสิ่งที่ เป็นคุณไปเห็นคุณในสิ่งที่เป็นโทษ
อ๋อ
มันยิ่งหนักเข้าไปอีก
มิจฉาทิฏฐิ
มิจฉาทิฏฐิ
ใช่ใช่
มิจฉาทิฏฐิเนาะอันเนี้ย
ครับ
ค่ะเพราะว่า
ครับ
ครับ
คนส่วนใหญ่เวลาเขาคิดสักเรื่องหนึ่งเนี่ยนะคะอาจารย์เขาก็จะคิดว่าเราจะสบายหรือไม่สบาย
เพราะความจริงเรื่องไอ้สบายไม่สบายหรือชอบไม่ชอบอะไรบางทีมัน ไม่เกี่ยวกับคุณกับโทษ เพราะเราอาจจะไปชอบในสิ่งที่มันเป็นโทษก็ได้
ค่ะ
นะครับ หรืออาจจะไปรู้สึกว่าสบายๆกับสิ่งที่มันไม่ดีก็ได้ เพราะฉะนั้นมันต้องคิดลงไปอีกชั้นหนึ่ง ว่าสิ่งที่เราชอบหรือสิ่งที่เรารู้สึกว่าสบายๆจริง ๆ แล้วนี่ มันมีคุณและมันมีโทษ อันนี้แหละครับต้องใช้หลักที่ท่าน เรียกรวมๆว่า โยนิโสมนสิการ
ค่ะ
คือต้องคิดให้ละเอียด คิดให้รอบคอบ
ค่ะ
คิดให้รอบด้าน เพราะคำว่าละเอียดรอบคอบรอบด้านก็คือคิดทั้ง เชิงลบเชิงบวก เชิงคุณเชิงโทษ
ค่ะ
ไม่งั้นเราอาจจะไปหลงหยิบเอาสิ่งที่เป็นโทษมาไว้กับตัวเองก็ได้
ค่ะ
นะครับ
เข้าข้างตัวเอง
ใช่ ถูกต้อง
มีอย่างหนึ่งที่คนเดี๋ยวนี้ชอบบ่นนะคะอาจารย์ไม่มีเวลาไม่มีเวลา
ครับ
ค่ะ อันนี้เราจะตั้งต้นเนี่ยให้เป็นสัมมาทิฏฐิได้ยังไงคะอาจารย์
อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นโทษอีกละ
ครับ ก็ความจริงก็พระพุทธเจ้าท่านก็สอนไว้นะครับว่า ความจริงเวลาหรือไม่เวลาเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเรา คือถ้าเราคิดว่ามีมันก็มี ถ้าคิดว่าไม่มีมันก็ไม่มี
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ควรจะต้อง คิดว่าไอ้สิ่งที่เราจะทำหรือไม่ทำนี่มันเป็นเนี่ยเป็นคุณหรือเป็นโทษเป็นประโยชน์หรือไร้ประโยชน์สำหรับชีวิต แล้วเราก็จะรู้สึกเราต้องทำเราต้องคิด แล้วเวลามันก็มาเองนะครับ คือถ้าเผื่อเราไม่คิดถึงจุดนี้นี่ ถึงจะมีเวลาก็ไม่คิด
อ๋อใช่ก็ไปทำอย่างอื่น เป็นการฆ่าเวลาอีก
ก็ทำให้เสียเวลาไปอีก
ใช่ค่ะ เพราะว่าบางคนเนี่ยบอกว่าพูดถึงเวลาฟังธรรมะเวลาพูดคุยกับกัลยาณมิตรก็สบายใจแล้วก็รู้สึกอยากเป็นอย่างเช่นคนนั้นฉันอยากจะสบายใจแบบนี้แต่ฉันไม่มีเวลาที่จะไปทำแบบนั้น <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความจริงเรื่องของ ธรรมะนี่พอเราใช้คำว่าธรรมะเนี่ยอาจจะทำให้คนรู้สึกว่าโอ้มัน สูงมันไกลมันห่างจากชีวิตอะไรประเภทนี้นะครับแต่ความจริงแล้วพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าธรรมะมันคือธรรมดาหรือธรรมชาติของชีวิต คำสอนของพุทธศาสนาทั้งหมดนี่เรื่องของชีวิตทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
ไม่มีเรื่องไหนที่พระเจ้าสอนแล้วมันนอกเหนือไปจากชีวิตไม่มี
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นการคิดถึงธรรมะก็คือคิดถึงชีวิตคิดถึงตัวเองคิดถึงสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่ทุกด้านของ ตัวเองและของชีวิตนั่นเองนั่นคือธรรมะ
วันนี้รายการธรรมใจของเราก็จบลงแล้วนะคะอ้ายแต่ว่าเรื่องราวที่เราพูดคุยกับอาจารย์สุเชาว์พลอยชุมนะคะมี3สัปดาห์ด้วยกันนะคะสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่1นะคะใครที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่านใครที่อยากจะฟังเรื่องราวธรรมะเรียกว่า ง่ายๆเนาะบางคนนึกว่าแหมท่านเป็นพระบวชพระมานานนะคะแล้วก็ตอนนี้ท่านก็เป็นครูบาอาจารย์สอนในเรื่องของพุทธศาสนาแล้วอาจจะคิดว่าโอ้ฟังแล้วจะน่าเบื่อหรือเปล่าแต่ขอบอกเลยนะคะว่าไม่น่าเบื่อแล้วก็เข้าตรงประเด็นด้วยนะอ้าย
ครับ อืม ครับ ครับ ครับอีก 2 วันแหม่ม
นะคะ อืม
วันนี้วันเสาร์นะวันจันทร์วันที่22นี่ก็เป็นวันมาฆบูชา
ค่ะ ค่ะ
ก็บังเอิญอาจารย์สุชาวเนี่ยลูกศิษย์วัดบวร
อืม
มาฆบูชานี่เกิดจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
ด้วยความที่พระองค์ท่านเนี่ยบวชมานานเมื่อไป เป็นกษัตริย์พระองค์ก็คิดว่าเอ๊ะมันจะมีวันสำคัญทางพุทธศาสนาท่านเลย ตั้งในวันนี้ขึ้นมา
วันมาฆบูชา
มาฆบูชานะฮะ
มีเฉพาะประเทศไทย
เฉพาะประเทศไทยนะครับเราก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะ พระองค์ท่านได้ไปหยิบยกเอาหัวใจพุทธศาสนามาเป็นหลักสำคัญวันนี้
ค่ะ
หลักสำคัญก็คือ จะต้องไม่ทำบาป
ค่ะ
จะต้องทำกุศล
ค่ะ
จิตใจให้ผ่องใส
ค่ะก็คือว่าหนึ่งละชั่วทำดีทำจิตใจให้ผ่องแผ้วบริสุทธิ์
ครับหัวใจพุทธศาสนาทำไมถึงเอาไม่ทำบาปทั้งปวงเป็นข้อแรกนะเพราะโลกนี้มีปัญหาเพราะว่ามนุษย์นี้ยังทำบาป
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่โลกนี้มีคนทำบุญน้อยไม่ใช่นะฮะเพราะฉะนั้น
อืม
ลดการทำบาป
อืม
นะ
นี่แหละค่ะเพราะเราก็ต้อง คิดดีพูดดีทำดีนะคะคนที่จะได้ผลดีก็คือเราเป็นอันดับแรกแล้วก็ถ้าเราคิดไม่ดีคนที่จะรับเป็นคนแรกก็คือเราเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ เรา
<laughs> อะไรก็คือเรา
ครับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะอย่าลืมว่าอย่าทำบาปครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะสวัสดีครับ
อายุเท่าไหร่คะอาจารย์ที่อาจารย์เริ่มบวชเป็นสามเณรใช่ไหม
13
เป็นความฝันของอาจารย์ไหมคะว่าอยากจะบวชพระ
คงไม่ได้ฝันแต่มันเป็นไปเอง
<laughs> อยาก
Born to be ฝรั่งบอกว่า
บวช
born to be นะ
อย่างเช่นอาจารย์เป็นศิษย์ของอาจารย์สุชีพ
ครับ
ตอนนั้นอาจารย์ยังเป็นพระหรือว่าศิษย์
ตั้ งแต่เป็นเณรแล้วการคิดถึงธรรมะนี่ไม่จำเป็นจะต้องไปร่ำเรียนอะไรกับใครมากมาย เพราะธรรมะมันคือสิ่งที่สะท้อนออกมาจากธรรมชาติของชีวิต ง่ายๆเราลองคิดว่ามีอะไรบ้างที่เราไม่อยากคนอื่นมาทำกับเราเราก็ไม่ควรทำสิ่งนั้นกับคนอื่น
แล้วถ้างั้นอะไรคะอาจารย์ที่ทำให้คนเห็นเรื่องของธรรมะเป็นเรื่องไกลตัวและเป็นยาขมไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์